และผู้ปกครองทุกท่าน เนื่องจากในสถานการณ์โควิด ยังไม่เปิดเทอมนักเรียนก็เรียนออนไลน์ตามบทเรียนที่ครูจะส่งให้ดูนี้นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้จะเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สิบ เรื่องยาสามัญประจำบ้าน วิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับสำหรับสัปดาห์นี้จะเรียนวิชาสุขศึกษา หน่วยการเรียนรู้ที่สิบ เรื่องยาสามัญประจำบ้าน ตัวชี้วัด หรือจุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถบอกชื่อยาสามัญประจำบ้านและใช้ยาตามคำแนะนำได้ ผังสาระการเรียนรู้ เรื่องยาสามัญประจำบ้าน หัวข้อเรื่องในหน่วยประกอบด้วย ความหมายของยาและยาสามัญประจำบ้าน ฉลากยาสามัญประจำบ้าน ยาสามัญประจำบ้าน แผนปัจจุบัน คำแนะนำในการใช้ยาสามัญประจำบ้าน หัวข้อที่หนึ่ง ความหมายของยาและยาสามัญประจำบ้าน ยาคือสิ่งที่ใช้บำบัดรักษาหรือช่วยให้อาการเจ็บป่วยบาดเจ็บและโรคต่างๆหายไป ยาสามัญประจำบ้านคือยาที่ควรมีไว้ในบ้านเพื่อใช้รักษาอาการเจ็บป่วยหรือบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆ โดยไม่ต้องไปพบแพทย์ สอง ฉลากยาสามัญประจำบ้าน ฉลากของยาสามัญประจำบ้านจะมีข้อมูลดังนี้ หนึ่ง ชื่อยา สอง สรรพคุณ สาม วิธีใช้ สี่ คำเตือนหรือข้อควรระวังในการใช้ยา ห้า วันเดือนปีที่ผลิตและหมดอายุ หก ข้อความยาสามัญประจำบ้าน เจ็ด ชื่อและที่ตั้งของผู้ผลิต สาม ยาสามัญประจำบ้านแผนปัจจุบัน ข้อที่สามนะครับ ในหน่วยที่สิบ ยาสามัญประจำบ้านแบ่งตามลักษณะการใช้ดังนี้ หนึ่ง ยาใช้ภายนอก ยาใช้ภายนอกคือยาสำหรับใช้ภายนอกร่างกาย กับผิวหนังหูตาจมูก ห้ามนำไปรับประทาน ที่ฉลากจะมีตัวหนังสือสีแดงคำว่ายาใช้ภายนอก ห้ามรับประทานอยู่บนฉลาก ยาใช้ภายนอก ยาหม่องชนิดขี้ผึ้ง สรรพคุณใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ สัตว์หรือแมลงมีพิษกัดต่อยวิงเวียนศีรษะหน้ามืดเป็นต้น ยาใช้ภายนอกต่อไป เอทิลแอลกอฮอล์ สรรพคุณใช้สำหรับฆ่าเชื้อโรคโดยการเช็ดทำความสะอาด รอบบาดแผล ยาใช้ภายนอกชนิดต่อไปน้ำเกลือล้างแผล สรรพคุณใช้สำหรับทำความสะอาดบาดแผลโดยเช็ดหรือล้างบริเวณบาดแผล ยาใช้ภายนอกชนิดต่อไป ยาใส่แผลสด เช่น โพลิโดนไอโอดีน สรรพคุณใช้สำหรับใส่แผลสด ยาใช้ภายนอกชนิดต่อไป คาลาไมน์ สรรพคุณ บรรเทาอาการคันเนื่องจากผดผื่นคันลมพิษ ยาใช้ภายนอกชนิดต่อไป ยารักษาหิดขี้ผึ้งกำมะถัน สรรพคุณใช้รักษาโรคหิด ยาใช้ภายนอกชนิดต่อไป ยาล้างตา สรรพคุณใช้ล้างทำความสะอาดและบรรเทาอาการระคายเคืองตา แสบตาเนื่องจากฝุ่นละอองสิ่งสกปรกเข้าตา ยาใช้ภายนอก ยาหยอดตาซัลฟาเซตาไมด์ สรรพคุณใช้รักษาอาการตาแดงตาอักเสบ สอง ยาใช้ภายใน ยาใช้ภายในคือยาสำหรับใช้รับประทานเมื่อมีอาการเจ็บป่วย มีทั้งชนิดเม็ด ชนิดน้ำ และชนิดผง ยาใช้ภายใน ยาธาตุน้ำแดง สรรพคุณใช้บรรเทาอาการปวดท้องจุกเสียดแน่นท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อ ยาใช้ภายใน ยาน้ำแก้ไอ สรรพคุณใช้บรรเทาอาการไอและช่วยขับเสมหะ ยาใช้ภายใน พาราเซตามอล สรรพคุณใช้ลดไข้บรรเทาอาการปวดศีรษะ ยาใช้ภายใน น้ำตาลเกลือแร่ สรรพคุณใช้น้ำละใช้ละลายน้ำดื่ม ทดแทนการสูญเสียน้ำเนื่องจากท้องเสีย ยาใช้ภายใน ยาระบายมะขามแขก สรรพคุณใช้เป็นยาระบายเมื่อมีอาการท้องผูก ยาใช้ภายใน ยาน้ำลดกรด อะลูมินาแมกนีเซียม สรรพคุณใช้บรรเทาอาการปวดท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อ เนื่องจากมีกรดในกระเพาะอาหารมาก หรือแผลในกระเพาะอาหาร หัวข้อที่สี่ของหน่วยที่สิบ คำแนะนำในการใช้ยาสามัญประจำบ้าน หนึ่ง บอกพ่อแม่ผู้ปกครองให้หยิบยาให้รับประทานเมื่อมีอาการเจ็บป่วย สอง รับประทานยาหรือใช้ยาตามที่ฉลากยากำหนด สาม ใช้ยาสามัญประจำบ้านเมื่อมีความจำเป็นหรือเมื่อเกิดอาการเจ็บป่วยเท่านั้น บอกรูปภาพนะครับ บอกผู้ใหญ่หยิบยาให้รับประทานเมื่อเมื่อนักเรียนจะใช้ยา นี่คือรูปภาพตู้ยาสามัญประจำบ้านนะครับ การรู้จักชื่อ สรรพคุณของยาและใช้ยาตามคำแนะนำจะช่วยบรรเทาหรือทำให้หายจากอาการเจ็บป่วยได้ แล้วก็นักเรียนมอบหมายงานให้นักเรียนไปอ่าน หน่วยที่ติดเนื้อเรื่องให้ครบเลยนะครับ โครงสร้างผังสาระการเรียนรู้เนี่ย ตั้งแต่ ความหมายของยาสามัญประจำบ้าน ความหมายของคำว่ายา สอง ฉลากยาสามัญประจำบ้านประกอบด้วยอะไร สาม คำแนะนำในการใช้ยาสามัญประจำบ้าน สี่ ยาสามัญประจำบ้านแผนปัจจุบัน แบ่งเป็นยาใช้ภายในยาใช้ภายนอกประกอบด้วยยาอะไรบ้าง อ่านให้ครบเลยครับ แล้วครูจะมอบหมายงานให้นักเรียน ส่งคลิปวิดีโอการอ่านเพียงหนึ่งหน้านะครับ อ่านออกเสียง แต่ที่เหลือให้นักเรียนอ่านทั้งหน่วยเลยนะครับ ตามประเด็นที่ครูพูดไปเมื่อครู่นี้ ส่วนใบงานแบบฝึกหัด ในหนังสือเรียนครูได้สั่ง ให้ทำ ในไลน์กลุ่ม และนักเรียนก็ส่ง เมื่อเปิดเทอมหรือส่งเข้ากลุ่มรายวิชานะครับ